สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม ขอนำเสนอเรื่องเมืองเวสาลีต่อนะคะ คราวนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับพันธุละเสนาบดี และพระนางมาริกาเทวีนะคะ ในสมัยหนึ่ง พระกุมารสามพระองค์ คือพระราชโอรสของพระเจ้ามหาโกศล ซึ่งอยู่ในพระนครสาวัตถีนะคะ มีพระนามว่าปเสนทิกุมาร แล้วก็มีพระกุมารของพระเจ้าลิชวี ในพระนครเวสาลีนะคะ มีพระนามว่ามหาลินะคะ ส่วนพระกุมารอีกองค์หนึ่งเป็นโอรสของพระเจ้ามัลละนะคะ อยู่ในนครกุสินารา มีพระนามว่าพันธุละนะคะ ซึ่งก็เสด็จไปนครตักกศิลาเพื่อเรียนศิลปะในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมกนะคะ เอ่อ ท่านเหล่านี้ก็ได้มาพบกันที่ศาลานอกพระนคร ต่างก็ถามถึงเหตุที่มาของตระกูล และพระนามของกันและกัน แล้วก็ได้ตกลงกันเป็นพระสหายกัน หลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันเดินทางเข้าไปหาอาจารย์ ต่อการละไม่นานนักก็เรียนสำเร็จศิลปะสำเร็จ จึงกราบลาอาจารย์พร้อมกัน เสด็จออกจากกรุงตักกศิลา แล้วก็ไปสู่เมืองของตนนะคะ ทั้งสามพระกุมารก็ได้รับตำแหน่งต่างกันนะคะ บรรดาพระกุมารทั้งสามพระองค์นั้น ปเสนทิกุมารทรงแสดงศิลปะถวายพระชนก อันพระชนกทรงปิติแล้วก็ได้ยกย่อง จึงได้อภิเษกในราชสมบัตินะคะ ฝ่ายมหาลิกุมารเมื่อจะทรงแสดงศิลปะแก่เจ้าลิชวีทั้งหลาย ก็ทรงแสดงด้วยความอุตสาหะมาก จนพระเนตรของพระองค์เนี่ยนะคะ ได้แตกออกมา พวกเจ้าลิชวีก็ปรึกษากันว่า พุทโธเอ๋ย อาจารย์ของพวกเราถึงความเสียพระเนตรแล้ว พวกเราจะไม่ทอดทิ้งท่านจะบำรุงรักษาท่านนะคะ ดังนี้แล้วจึงได้ถวายประตูด้านหนึ่ง ซึ่งเก็บสวยได้วันละแสนกหาปณะแก่พระมหาลิกุมารนั้นนะคะ พระองค์ก็ทรงอาศัยประตูนั้น และได้เป็นอาจารย์สอนศิลปะแก่โอรสของเจ้าลิชวีห้าร้อยองค์ ส่วนพันธุละกุมารนะคะ พวกตระกูลมัลลราชกล่าวว่า ขอพันธุละกุมารจงแสดงศิลปะด้วยการฟันไม้ไผ่เหล่านี้ เมื่อพระเจ้ามัลละตรัสเช่นนั้น พันธุละกุมารก็ได้กระโดดขึ้นไปยังอากาศที่สูงถึงแปดสิบศอกนะคะ แล้วก็เอาดาบเนี่ยฟันมัดไม้ไผ่หกสิบลำ ที่พระเจ้ามัลละเอาไม้ไผ่หกสิบลำ ปรากฏว่าใส่ซี่เหล็กค่ะ ใส่ซี่เหล็กเข้าไปในท่ามกลาง แล้วก็ให้ยกขึ้นไว้นะคะ ที่พอฟันชึบไปให้ขาดกระเด็นก็ปรากฏว่า พันธุลกุมารนั้นก็ได้ยินเสียงดังกรี๊ดของซี่เหล็กในมัดสุดท้าย จึงถามว่านี่อะไร เมื่อทราบว่าเขาเอาซี่เหล็กไปใส่ในไม้ไผ่ทุกมัดแล้ว ก็เลยทิ้งดาบแล้วก็ร้องไห้ออกมาพลางพูดว่า บรรดาญาติและเพื่อนของเราประมาณเท่านี้ แม้แต่คนเดียวซึ่งเป็นผู้มีความสิเนหาในเรา ไม่ได้บอกเหตุนี้แก่เรา ก็หากว่าเราพึงรู้ไซจะฟันไม่ให้เสียงซี่เหล็กดังขึ้นเลย แล้วก็ทูลแก่พระชนนีพระชนกว่า หม่อมฉันจะฆ่าเจ้ามัลละเหล่านี้ทั้งหมดแล้วครองราชสมบัติ อันพระชนกและชนนีก็ทรงห้ามไว้ บอกว่าลูกเอ๋ย นี่เป็นราชประเพณี เจ้าไม่ได้เพื่อจะทำอย่างนั้น พันธุลกุมารจึงทูลว่า ถ้ากระนั้น หม่อมฉันจะไปสู่สำนักเพื่อนของหม่อมฉัน ดังนั้นจึงได้เสด็จไปเมืองสาวัตถีนะคะ พระเจ้าปเสนทิทรงทราบการเสด็จมาของพันธุละนั้น ก็ทรงต้อนรับแล้วก็เชิญให้เสด็จเข้าพระนคร ด้วยสักการะใหญ่แล้ว ก็ทรงตั้งไว้ณตำแหน่งเสนาบดี พันธุละเสนาบดีนั้นได้เชิญพระชนนีและพระชนกมาพักอาศัยอยู่ในเมืองสาวัตถีนั้นนั่นแหละ หลังจากนั้นพันธุละเสนาบดีได้อภิเษกกับพระนางมาริกาเทวีนะคะ ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้ามัลละในกุสินารานคร เมื่อแต่งงานกันมาเป็นเวลานานหลายเดือนก็ไม่คลอดบุตร ต่อมาท่านพันธุลเสนาบดีจึงบอกแก่นางว่า เจ้าจงไปสู่เรือนแห่งตระกูลของเจ้าเสียเถิด พระนางมาริกาเทวีคิดว่า เราจะเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วจึงไป จึงเข้าไปยังพระเชตวัน ยืนถวายบังคมพระตถาคต พระบรมศาสดาจึงทรงตรัสถามว่า เธอจะไปณที่ไหน พระนางก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สามีได้ส่งหม่อมฉันไปสู่เรือนแห่งตระกูลเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า เพราะเหตุไร พระนางก็กราบทูลว่า เป็นเพราะเหตุที่หม่อมฉันเป็นหมันไม่มีบุตรพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น เธออย่าได้ไปเลย จงกลับเสียเถิด พระนางดีใจ ถวายบังคมพระศาสดา แล้วกลับไปสู่นิเวศของตน เมื่อพันธุลเสนาบดีเห็นพระนางจึงถามว่า กลับมาทำไม พระนางตอบว่า พระทศพลให้ฉันกลับมา พันธุละคิดว่าพระทศพลทรงเห็นการไกล จากเห็นเหตุนี้จึงยินยอมให้พระนางอยู่ต่อ ต่อมาไม่นานนัก พระนางก็ตั้งครรภ์ เกิดอาการแพ้ท้องจึงได้บอกแก่ท่านพันธุละว่า ความแพ้ท้องได้เกิดแก่ฉันแล้วท่านพี่ ท่านพันธุละก็ถามว่า แพ้ท้องอะไร แล้วนางต้องการอะไรล่ะ พระนางตอบว่า ข้าแต่ท่านพี่ ฉันปรารถนาจะลงอาบน้ำดื่มน้ำ ในสระโบกขรณี อันเป็นมงคลในงานอภิเษกแห่งคณะราชตระกูลในนครไผ่สาลี พันธุละก็กล่าวว่าดีแล้วนะคะ แล้วก็ถือธนูอันบุคคลพึงโก่งด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษพันหนึ่งนะคะ ก็อุ้มนางขึ้นรถแล้วก็ออกจากเมืองสาวัตถี ขับรถเข้าไปสู่เมืองไผ่สาลี โดยประตูที่เจ้าลิชวีให้แก่มหาลิลิชวีนะคะ ก็ที่อยู่อาศัยของเจ้าลิชวีพระนามว่ามหาลิมีอยู่ณที่ใกล้ประตูแห่งนั้น พอท่านได้ยินเสียงรถกระทบธรณีประตูก็รู้ว่าเป็นเสียงรถของพันธุละจึงกล่าวว่า วันนี้ภัยจะเกิดแก่พวกเจ้าลิชวีที่สระโบกขรณีนั้น มีการอารักขาแข็งแรงทั้งภายในและภายนอก ทั้งเบื้องบนมีการขึงข่ายโลหะ แม้นกก็ไม่มีโอกาสบินผ่าน ฝ่ายพันธุละเสนาบดีลงจากรถ ก็เฆี่ยนพวกทหารผู้รักษาด้วยหวายให้หลบหนีไป แล้วก็ตัดข่ายโลหะ อุ้มภริยาลงอาบน้ำ แม้ตนเองก็ลงอาบภายในสระโบกขรณีด้วย หลังจากนั้นท่านพันธุละก็อุ้มพระนางขึ้นรถ ออกจากพระนครขับไปตามทางที่เสด็จมานะคะ พวกเจ้าลิชวีติดตามค่ะ บรรดาพวกทหารเจ้าหน้าที่ผู้รักษาได้กราบทูลเรื่องแก่พระเจ้าลิชวี พวกพระเจ้าลิชวีกริ้วค่ะ ก็เสด็จขึ้นรถห้าร้อยคัน ขับออกไปด้วยเจตนาว่าจักจับเจ้ามัลละที่ชื่อพันธุละ จึงได้แจ้งเรื่องนั้นแก่เจ้ามหาลิ เจ้ามหาลิก็ตรัสว่า พวกท่านอย่าเสด็จไป เพราะเจ้ามันทุละนั้นจักฆ่าพวกท่านทั้งหมด เจ้าลิชวีตอนนั้นก็ตรัสตอบว่า พวกข้าพเจ้าจักไปให้ได้ เจ้ามหาลิก็ตรัสว่า ถ้ากระนั้นเมื่อพวกท่านทรงเห็นที่ที่ล้อรถจมลงไปสู่แผ่นดินจนถึงดุมแล้ว ก็พึงเสด็จกลับ เมื่อไม่กลับแต่นั้นจักได้ยินเสียงราวกับสายอัศนีบาทข้างหน้า พึงเสด็จกลับจากที่นั้น เมื่อไม่กลับแต่นั้นจักเห็นช่องในแอกรถของพวกท่าน พึงกลับแต่ที่นั้นทีเดียว อย่าได้เสด็จไปข้างหน้าเป็นอันขาด เจ้าลิชวีเหล่านั้นก็ไม่เสด็จกลับตามคำของเจ้ามหาลิ พากันติดตามพันธุละเรื่อยไป นางมาริกาเห็นแล้วจึงกล่าวว่า ท่านพี่รถทั้งหลายย่อมปรากฏ พันธุละก็กล่าวว่า ถ้ากระนั้นในเวลารถปรากฏเป็นดุจคันเดียวกัน เจ้าพึงบอกแก่พี่ เมื่อรถทั้งหมดปรากฏดุจเป็นรถคันเดียวกัน พระนางจึงบอกว่า ท่านพี่ งอนรถปรากฏเป็นคันเดียวกันแล้ว ท่านพันธุละก็กล่าวว่า ถ้ากระนั้นเจ้าจงจับเชือกเหล่านี้ แล้วก็ส่งเชือกให้แก่นางนะคะ แล้วตนเองก็ยืนตรงอยู่บนรถ โก่งธนูขึ้น ล้อรถก็จมลงไปสู่แผ่นดินถึงดุม เจ้าลิชวีทรงเห็นอย่างนั้นแล้ว ยังไม่เสด็จกลับ เจ้าพันธุละไปได้หน่อยหนึ่งก็ดีดสายธนู เสียงสายธนูนั้นได้เป็นประหนึ่งอัศนีบาท เจ้าลิชวีเหล่านั้นก็ยังไม่เสด็จกลับจากที่นั่น ยังเสด็จติดตามไปอยู่โดยลำดับนะคะ ด้วยอำนาจลูกศรของพันธุละนะคะ พันธุละที่ยืนอยู่บนรถคันนั้น ยิงลูกศรเป็นลูกหนึ่ง ลูกศรนั้นทำงอนรถห้าร้อยคันให้เป็นช่อง แล้วก็แทงทะลุพระราชาห้าร้อยพระองค์ ในขณะที่ผูกเกราะอยู่รอบตัว จมลงไปในแผ่นดิน เจ้าลิชวีเหล่านั้นไม่รู้ว่าตนถูกลูกศรแทงจึงตรัสว่า เฮ้ยหยุดก่อน เฮ้ยหยุดก่อน แล้วก็ยังเสด็จติดตามไปอยู่ตามลำดับ พันธุละเสนาบดีหยุดรถแล้วกล่าวว่า พวกท่านเป็นคนตาย ชื่อว่าการรบของข้าพเจ้ากับคนตายทั้งหลายย่อมไม่มี เจ้าลิชวีก็ตรัสตอบว่า ชื่อว่าคนตายย่อมไม่มีแก่เรา ย่อมจะมีแก่เจ้าและเมียของเจ้า พันธุละก็กล่าวว่า ถ้ากระนั้น พวกท่านจงแก้เกราะของคนหลังทั้งหมดดูเถิด พวกเจ้าลิชวีเหล่านั้น จึงให้แก้ออกดู เจ้าลิชวีองค์นั้นล้มลง สิ้นชีพตักใส ในขณะแก้เกราะออกนั้นเอง ทีนั้นพันธุละจึงกล่าวแก่เจ้าลิชวีเหล่านั้นว่า พวกท่านแม้ทั้งหมดก็เหมือนกัน จงเสด็จกลับไปเรือนของตน จัดสิ่งที่ควรจัด พร่ำสอนลูกเมีย แล้วแก้เกราะออกเถิด เจ้าลิชวีเหล่านั้นก็ทำอย่างนั้นทุกๆองค์ และถึงชีพิตักใสทุกพระองค์นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องพันธุละมีบุตรสามสิบสองคนนะคะ ฝ่ายพันธุละพานางมัลลิกากลับมายังเมืองสาวัตถี พระนางก็คลอดบุตรเป็นคู่คู่ถึงสิบหกครั้ง แม้บุตรของนางทั้งหมดได้เป็นผู้แกล้วกล้าถึงพร้อมด้วยกำลัง ถึงความสำเร็จศิลปะทั้งหมด คนหนึ่งคนหนึ่งได้มีบุรุษพันคนเป็นบริวาร เมื่อท่านพันธุละและบุตรได้เสด็จไปยังพระราชนิเวศ พระลานหลวงจะเต็มไปด้วยบุตรและบริวารเหล่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องพันธุละเสนาบดีถูกฆ่าพร้อมทั้งบุตร ก็ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่ง พวกมนุษย์แพ้ความด้วยคดีโกงในการวินิจฉัย เห็นพันธุละกำลังเดินมา ร่ำร้องกันใหญ่ แจ้งการกระทำคดีโกงของพวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัย แก่ท่านพันธุละนั้น ท่านพันธุละก็ได้ไปสู่โรงวินิจฉัย พิจารณาคดีนั้นแล้ว ได้ทำผู้เป็นเจ้าของสิ่งนั้นให้เป็นเจ้าของ มหาชนทั้งหลายได้ส่งเสียงยกย่องสาธุการด้วยเสียงอันดัง พระราชาทรงสดับเสียงนั้น ทรงตรัสถามว่านี่อะไรกัน เมื่อทรงสดับเรื่องนั้นแล้ว ทรงโสมนัสก็ให้ถอดอำมาตย์เหล่านั้นทั้งหมด และทรงมอบการวินิจฉัยแก่ท่านพันธุละเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาท่านพันธุละก็วินิจฉัยโดยความยุติธรรมถูกต้องจำเดิมตั้งแต่วันนั้นมา ปรากฏว่าไงคะ พวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัยรุ่นเก่าเนี่ยไม่ได้ค่าจ้างมีรายได้น้อย จึงยุยงในราชตระกูลว่า พันธุละปรารถนาเป็นพระราชา พระราชาทรงเชื่อคำของอมาตย์เหล่านั้น มิอาจจะทรงข่มพระหฤทัยได้ จึงมีพระดำริจะฆ่าท่านพันธุละ และทรงดำริอีกว่า เมื่อพันธุละถูกฆ่าตายในที่นี้ ความกระหาก็จะเกิดแก่เรา จึงทรงมีรับสั่งให้บุรุษที่แต่งตั้งไว้ โจมตีปัญจันตนคร และรับสั่งให้พันธุละมาเข้าเฝ้าและตรัสว่า ทราบว่าจังหวัดปลายแดนโจรกำเริบขึ้น ท่านพร้อมทั้งบุตรของท่านจงไปจับโจรมา จากนั้นก็ได้ทรงส่งนายทหารผู้ใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยความสามารถ ไปกับพันธุละเสนาบดีและตรัสสั่งด้วยพระดำรัสว่า พวกท่านจงตัดศีรษะของพันธุละเสนาบดีพร้อมทั้งบุตรสามสิบสองคนในที่แห่งนั้นแล้วนำมา เมื่อพันธุละถึงจังหวัดปลายแดนนะคะ ทหารเหล่านั้นก็ตัดศีรษะพันธุละเสนาบดีพร้อมทั้งบุตรทั้งหมดในที่ใกล้พระนคร พระนางมัลลิกาเทวีไม่มีความเสียใจนะคะ ก็ปรากฏว่าวันนั้นพระนางมัลลิกาเทวีได้นิมนต์พระอัครสาวกทั้งสองพร้อมทั้งภิกษุห้าร้อยรูป มารับอาหารบิณฑบาตที่เรือน ครั้นในเวลาเช้านายทหารได้นำหนังสือมาให้นางเนื้อความว่า โจรตัดศีรษะสามีพร้อมทั้งบุตรของท่าน พระนางรู้เรื่องนั้นแล้วไม่บอกใครๆ พับหนังสือใส่ไว้ในพกผ้า อังคาสนะคะ อังคาสหมายถึงการเลี้ยงพระหรือการหยิบส่งอาหารถวายพระดูแลปฏิบัติพระนะคะ เป็นคำโบราณนะคะ พระนางก็อังคาสภิกษุสงฆ์ไปเรื่อยนะคะ ขณะนั้นสาวใช้ของนางก็ถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์แล้ว ก็นำถาดเนยใสมาทำถาดแตกตรงหน้าพระเถระ พระธรรมเสนาบดีก็กล่าวว่า สิ่งของมีอันแตกเป็นธรรมดา ก็แตกไปแล้ว ใครๆไม่ควรคิด พระนางมาริกากรันก็นำเอาหนังสือออกจากพกผ้า กราบเรียนพระเถระว่า เขานำหนังสือนี้มาให้แก่ดิฉัน เนื้อความว่าพวกโจรตัดศีรษะบิดา พร้อมด้วยบุตรสามสิบสองคน ดิฉันแม้สดับเรื่องนี้แล้ว ก็ยังไม่คิด เมื่อเพียงถาดเนยใสแตก ดิฉันจักคิดอย่างไรเล่าพระเจ้าค่ะ พระธรรมเสนาบดีกล่าวว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีนิมิต ใครๆก็รู้ไม่ได้ ทั้งฝืดเคือง และชีวิตนั้นซ้ำประกอบด้วยทุกข์ เมื่อแสดงธรรมเสร็จแล้วก็ลุกออกจากอาสนะ ได้ไปวิหาร ฝ่ายนางมาริกาก็ให้เรียกลูกสะใภ้ทั้งสามสิบสองคนมา แล้วสั่งสอนว่า สามีของพวกเธอไม่มีความผิด ได้รับผลกรรมในชาติก่อนของตน เธอทั้งหลายอย่าเศร้าโศก อย่าปริเทวนาการ อย่าทำการผูกใจแค้นเบื้องบนพระราชา ทนายสายสืบของพระราชาฟังถ้อยคำนั้น ก็กลับมากราบทูลความที่ชนเหล่านั้นไม่คิดโทษแต่พระราชา พระราชาทรงถึงความสลดพระหฤทัย เสด็จไปนิเวศของนางมาริกานั้น ให้นางมาริกาและหญิงสะใภ้ของนางอดโทษ แล้วได้พระราชทานพรแก่นางมาริกา เมื่อพระราชานั้นเสด็จกลับไป พระนางจึงเข้าเฝ้าพระราชาทูลว่า ขอเดชะ พระองค์พระราชทานพรแก่หม่อมฉันแล้ว อันหนึ่ง หม่อมฉันไม่มีความต้องการด้วยสิ่งของอื่น ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ลูกสะใภ้สามสิบสองคนของหม่อมฉัน และตัวหม่อมฉันกลับไปเรือนแห่งตระกูลเถิด พระราชาทรงพระราชทานอนุญาตนะคะ ต่อจากนั้นนางมาริกาก็ได้ส่งหญิงสะใภ้สามสิบสองคน ไปสู่ตระกูลของตนของตนด้วยตนเอง ส่วนนางก็ได้ไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตนในกุสินารานคร ฝ่ายพระราชาก็ได้พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่ทีฆการายนะ ผู้ซึ่งเป็นหลานของพันธุละเสนาบดี ก็ทีฆการายนะนั้นเที่ยวแสวงหาโทษของพระราชาที่คิดอยู่ว่า ลุงของเราถูกพระราชาองค์นี้ฆ่าให้ตาย ข่าวว่าจำเดิมแต่การมีพันธุละผู้ไม่มีความผิดถูกฆ่าแล้ว พระราชาทรงมีวิปฏิสาร ไม่ได้รับความสบายพระหฤทัย ไม่ได้เสวยความสุขในราชสมบัติเลยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ ต่อไปก็ขอนำเสนอเรื่องพระนางมหาประชาบดีโคตมีบรรพชานะคะ ในลำดับนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีได้เสด็จไปยังสำนักพระบรมศาสดาที่นิโคธาราม ถวายนมัสการแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขึ้นชื่อว่าสตรีนี้จะบวชในพุทธศาสนาได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนโคตมี เธอจงอย่าได้ชอบใจในบรรพชาเลย อันมาตุคามนี้ไม่สมควรที่จะบวชในพุทธศาสนา แม้พระนางจะกราบทูลอ้อนวอนถึงสามครั้ง ก็ตรัสห้ามมิได้ทรงอนุญาตนะคะ พระนางก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็โทมนัสใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็กราบทูลลาเสด็จสู่พระราชนิเวศ พระบรมศาสดาทรงประทับอยู่ณกรุงกบิลพัสดุ์โดยสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ก็เสด็จไปสู่เมืองเวสาลีนะคะ ประทับอยู่ที่กุฏาคาร ศาลาป่ามหาวันนะคะ ในการนั้นพระนางประชาบดีโคตมี ผู้มีกมลสันดานยินดีในการบรรพชาอย่างเปี่ยมล้น ก็ได้ปลงพระเกศานะคะ แล้วก็นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ พร้อมด้วยนางกษัตริย์สากยะวงศ์เป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้เสด็จตามพระโลกนาถ มายังเมืองเวสาลี เข้าไปสู่กูฏาคารศาลา มีพระบาทเนี่ยนะคะ บอบช้ำจากการเดินทาง แล้วก็พระวรกายหมองคล้ำไปด้วยธุลี น้ำตานองไปทั่วพระเนตร เสด็จไปยืนอยู่ที่ซุ้มประตูพระวิหาร ด้วยดวงจิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์โทมนัส ขณะนั้นพระอานนทเถระได้มองเห็น จึงออกไปไต่ถาม พอทราบความว่าประสงค์ศรัทธาและเหตุขัดข้องต่างๆ เกิดขึ้น ก็จึงให้พระนางยืนนั่งรออยู่ตรงนั้น โดยมีความประสงค์จะให้พระนานางได้บรรพชาในพระพุทธศาสนา ก็จึงเข้าไปทูลขอต่อพระพุทธองค์ ซึ่งพระองค์ก็ตรัสห้ามเหมือนครั้งก่อน พระอานนท์ก็กราบทูลอ้อนวอนถึงสามครั้งนะคะ ก็ยังไม่ทรงอนุญาต ดังนั้นก็เลยกราบทูลถามต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าสตรีได้บรรพชาในพระพุทธศาสนาแล้ว อาจกระทำให้แจ้งซึ่งพระโสดาปัตติผล พระสกทาคามิผล พระอนาคามิผล และพระอรหัตผล ได้อยู่หรือประการใดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงตรัสตอบพระอานนท์ว่า ดูกรอานนท์ อาจทำให้แจ้งได้ซึ่งมรรคสี่ผลสี่เหมือนบุรุษเพศทุกประการ พระอานนท์ก็ได้กราบทูลอีกครั้งว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าเช่นนั้นก็ควรจะอนุญาตเพื่อความอนุเคราะห์แก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี โปรดพระราชทาน บรรพชาแก่พระมาตุจฉา ผู้มีคุณูปการบำรุงเลี้ยงพระองค์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ให้สมปรารถนาด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาก็เลยทรงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าประชาบดีโคตมีรับประพฤติในครุธรรมแปดประการได้ เราตถาคตก็จะอนุญาตให้บวชได้ นะคะ ครุธรรมทั้งแปดประการจะมีอะไรบ้าง แล้วก็พระอานนท์สามารถที่จะไปแจ้งแก่พระนางประชาบดีโคตมี แล้วก็สามารถที่ทำการบรรพชาได้ไหม ก็คงต้องติดตามฟังในตอนต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ